นี่นายบอสเพื่อนเก่า แกเนี่ยมาเป็นพนักงานส่งของที่บริษัทออกแบบเฟอร์นิเจอร์นี่เองอะเหรอ
ดีนะชวินที่มาตอนสมัยมัธยมอ่ะนายโบ๊ทเนี่ยเข้ามาจีบฉันแต่ฉันน่ะโชคดีโชคดีที่ไม่หลวมตัวไปคบกับนายอะไม่งั้นนะฉันคงจะได้มาแบกลังหลังขดหลังแข็งตอนนี้แน่ๆเลย
โชคดีของแกนะเนี่ย
ชวินแนน ไม่ได้เจอกันนานตั้งแต่มัธยมเลยนะ และนี่นายสองคนมาทำอะไรกันที่นี่อ่ะ
เอา มาทำอะไรที่นี่ บริษัทออกแบบเฟอร์นิเจอร์ใหญ่ระดับประเทศขนาดเนี้ย เราสองคนมาเดินเล่นมั้ง ขอโทษนะ เขามีการเปิดประกาศบอกว่าให้มาขายงานที่นี่ได้ เราสองคนเนี่ยเปิดบริษัทออกแบบเฟอร์นิเจอร์ เราก็จะเอางานมาขาย บริษัทของเราเนี่ยนะออกแบบเฟอร์นิเจอร์หลายชนิดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะ
ตู้
ตั่ง
เตียง
โต๊ะ
ตู้
ตั่ง
เตียง
รวมกันวันนี้ก็ทั้งหมด 8 ชนิด และถ้าเราขายเฟอร์นิเจอร์นี้ได้นะ เราจะยังไง
ก็ถ้าสมมติอะเขาตกลงซื้อแบบของพวกฉันนะเขาก็จะเอาแบบของเราอะไปออกแบบขายเป็นเฟอร์นิเจอร์แล้วพอเสร็จแล้วก็จะเอาส่งออกไปต่างประเทศเสร็จแล้วปุ๊บพวกฉันก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเอาหลักๆเลยนะล้านแบบต้นๆเลยล่ะแก
อืม อ๋อ อ๋อ อันนี้คือล้านต่อชิ้นนะโอ่้ถ้าเราขายผ่านทั้งหมด
ใช
8 ชิ้น ก็ 8 ล้านอย่างต่ำ โอ้ยไม่เคยจับเงินล้านละสิ
ชวิน ฉันว่านะอยู่ตรงเนี้ยไปอ่ะก็เสียเวลาไม่มีประโยชน์เลยไปหาเจ้าของบริษัทดีกว่า
เออ เสียเวลาขายแบบเฟอร์นิเจอร์เนาะเจ้าของบริษัทอยู่ไหนนะ
ผมต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมมาสายพอดีว่าเจ้าของบริษัทเรียกผมไปคุยนะครับแล้วก็ฝากให้ผมมาดูโปรเจกต์นี้แทนนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ชิวๆพวกเราก็สายเป็นปกติเหมือนกันเนาะ <laughs> เออว่าแต่ คุณชื่ออะไรนะครับ
วังผาครับ
คุณวังผาครับ คุณวังผาดูโปรเจกต์การออกแบบเฟอร์นิเจอร์ของพวกเราเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างครับ
ดีเลยครับผมชอบทุกโปรเจกต์เลยนะครับแล้วผมเชื่อว่าถ้าเจ้าของบริษัทเห็นเนี่ยก็คงจะชอบมากๆแน่เลยครับ
ชวินถ้าเจ้าของบริษัทเขาชอบผลงานเราอะแล้วเขาเซ็นสัญญานายคิดดูดิรายได้แต่ละเดือนของเราอะหลักล้านเลยนะแก
ฉันไม่เคยจับเงินล้านเลยแก <laughs> คุณวังผาครับ ถ้ามันดีขนาดนี้แล้วเนี่ย จะรออะไรล่ะครับ ไปเรียกเจ้าของบริษัทมาดูโปรเจกต์แล้วก็เซ็นสัญญากันเลยดีกว่าไหมครับ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมไปตามให้นะครับ
ทำอะไรกันอยู่เลยครับ
นี่ไอ้โบ๊ท เดินเข้ามาทำไมเนี่ย นี่ไม่ใช่ห้องขนของนะแล้วก็บริษัทฉันกำลังจะขายงานผ่านแล้ว
นี่นายโบ๊ทในเนี้ยไม่มีของให้นายยกหรอกนะมาเกะกะขวางทางทำไมคนเขาจะคุยงานกันออกไปชิว
ชิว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  คุณวังผาคุณวังผาไล่ออกไปเลยนะครับไม่อย่างนั้นนะงานแบบดีๆทั้ง8แบบ9แบบที่เราส่งไปให้เนี่ยเราอาจจะไม่ขายให้ก็ได้นะ
เอ่อ
ทำหน้าเลิกลักเลิกลักเป็นอะไรครับคุณวังผา
คือตั้งแต่ที่ผมทำงานกับบริษัทนี้มาเนี่ยไม่เคยเห็นใครกล้าพูดกับเจ้าของบริษัทแบบนี้เลยนะครับ
เจ้าของบริษัท หมายความว่าไง แกเป็นใคร
ก็หมายความว่าฉันคือเจ้าของบริษัทที่นี่ไง ทำตัวตามสบายครับ ขอบคุณมากครับแม่นง
คุณวังผาครับ ไม่ทราบว่า นายคนนั้นเขาเป็นใครนะครับ
เมื่อตะกี้นี่ก็คือคุณโบ๊ทเจ้าของบริษัทตัวจริงนะครับ
นี่นายโบ๊ทเพื่อนรักเฮ้ยเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยมัธยมนะซีกันมากเลย ฉันก็คิดอยู่แล้วเชียวว่านายเนี่ยราศีเปล่งขนาดเนี้ยต้องเป็นถึงเจ้าของบริษัทเฮ้ยแต่มือกันหน่อยแต่มือกันหน่อย
เออนายโบ๊ทเมื่อกี้ที่เราคุยกับคุณวังผาอะเห็นคุณวังผาบอกว่า โปรเจกต์เนี้ยเจ้าของบริษัทน่าจะชอบอ่ะนายลองดูไหมจะได้เซ็นสัญญาเลยอ่ะ
ฉันขอพิจารณาดูก่อน
ทำยังไงดีวะแค่
มันเคยจีบแกใช้มุกนั้น
มอส โบทก็เคยชอบเราไม่ใช่หรอ แล้วตอนเนี้ยหัวใจของเราก็ยังว่าง เราโสดโบ๊ทเราลองมาคบกันดูไหมแบบคบแบบฉ่ำๆเลยอะ
ตอนนี้ฉันมีเมียแล้ว
ฮะ
ฮะ
มีเมียแล้ว
มีเมียแล้ว
ใช่ มีเมียแล้ว หน้าด้าน หน้าหนา หน้าทน หน้าหนานกับฟุตบาทบนถนนซะอีก ชอบใช่ไหมแย่งผัวชาวบ้านเนี่ยฮะ
โอ้ เจ็บแก ชาไปหมดเลย โอ้ยใครเขาจะไปทำอะไรกันอย่างนั้นล่ะคะไม่เคยคิดเลยค่ะเรื่องชู้สาวเนี่ยเราเป็นเพื่อนกันค่ะแล้วดูคุณสองคนสิคะอุ๊ยเหมาะสมอย่างกับกิ่งทองใบหยกเลยแบบสอคิวมากเลยนะคะ
เงียบไปเถอะ ยิ่งพูดยิ่งพัง นี่ โบ๊ทเพื่อนรักเราว่าเราไม่คุยกันเรื่องส่วนตัวนะมืออาชีพเขาต้องคุยกันแบบ ธุรกิจอย่างเดียวแยกเรื่องส่วนตัวกับธุรกิจออก ฉันว่านะนายเนี่ยชอบโปรเจกต์ที่พวกเราเขียนมาเสนอเนี่ย นายเซ็นเลยดีกว่า
ฉันยังไม่สนใจถึงโปรเจกต์นายจะดีขนาดไหนนะ ฉันก็ยังไม่เซ็นสัญญา
โบ๊ท
แล้วต่อไปเนี่ย ไม่ต้องเรียกฉันว่าเพื่อนด้วย
แต่โบ๊ท
ออกจากบริษัทฉันไปเดี๋ยวนี้
โบ๊ท
หรือจะให้ฉันเรียกตำรวจ
ไปดิ
ไปก็ได้
ไปดิ
ผมคืนเสื้อสูทคุณวังผาครับ ผมต้องขอบคุณคุณวังผามากนะครับที่ให้ผมปลอมตัวเป็นเจ้าของบริษัทนะครับ แต่พูดถึงแผนของคุณวังผานี่ก็เด็ดจริงๆนะครับ
ขอโทษนะเขามีการเปิดประกาศบอกว่าให้มาขายงานที่นี่ได้เราสองคนเนี่ยเปิดบริษัทออกแบบเฟอร์นิเจอร์เราก็จะเอางานมาขาย
พวกฉันก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเอาหลักๆเลยนะล้านแบบต้นๆเลยล่ะแก
อันนี้คือล้านต่อชิ้นนะ
ใช่
ถ้าเราขายผ่านทั้งหมด8ชิ้นก็8ล้านอย่างต่ำโอ้ยไม่เคยจับเงินล้านละสิ
ไปหาเจ้าของบริษัทดีกว่า
เสียเวลาขายแบบเฟอร์นิเจอร์เนาะเจ้าของบริษัทอยู่ไหนนะ
นั่นมันนายโบ๊ทพนักงานขนของบริษัทเราเนี่ย ทำไมโดนเพื่อนทำกับเขาแบบนั้น
โบ๊ทอะเป็นเพื่อนพนักงานที่ขยันแล้วก็นิสัยดี แต่ไม่น่ามาโดนเหตุการณ์แบบนี้เลยนะคะ
น่าสงสารเขาจังเลยนะคะเนี่ยอยากช่วยเขาจังเลยค่ะบอส
ถ้าเกิดอยากช่วยเขาเนี่ย ผมก็พอมีวิธีที่จะทำให้นายโบ๊ทเนี่ยแก้เผ็ดเพื่อนเขาได้นะ
ยังไงเหรอคะ
ผมก็จะให้นายโบ๊ทเนี่ย ปลอมตัวเป็นเจ้าของบริษัทแทนผม พอเพื่อนเขารู้ ต้องอึ้งแน่ๆ
แล้วยังไงต่อคะ
ส่วนผมเนี่ย ก็จะปลอมตัวเป็นพนักงานบริษัทคนหนึ่ง อ๋อแล้วพี่เมย์ ช่วยปลอมตัวเป็นแม่นมให้ผมหน่อยได้ไหม
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ จะให้ในโบ๊ทเนี่ยดูไฮโซดูแพงเป็นลูกคุณหนูใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วจุ๊บล่ะคะปลอมเป็นอะไรดี
จุ๊บเธอสวยแบบนี้เนี่ย ก็ปลอมตัวไปเป็นเมียในโบ๊ทเจ้าของบริษัทคนใหม่ได้เลย
เจ๋ง
ที่คุณวังผาเนี่ยปลอมตัวเป็นพนักงานแล้วก็พี่เมย์ปลอมตัวเป็นแม่นมคุณจุ๊บปลอมตัวเป็นเมียผม ป่านี้นะครับเพื่อนผมเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องจริงวิ่งป่าล่ามันไปหมดแล้วล่ะครับ
เพื่อนนายสองคนเนี่ย ไม่ได้เรื่องเอาซะเลยนะ โดนแบบนี้ไปบ้างก็ดีแล้ว และอีกอย่างอ่ะ ที่ฉันช่วยนายเนี่ยก็เพราะว่านายเป็นพนักงานบริษัทของฉัน แถมยังเป็นพนักงานดีด้วย ถ้าฉันไม่ช่วยพนักงานบริษัทของฉัน จะให้จะไปช่วยใครที่ไหนล่ะ
ผมต้องขอบคุณคุณวังผามากนะครับ ผมสัญญานะครับว่าผมจะตั้งใจทำงานแบบนี้ตลอดไปครับ
ครับ